จากกรณีที่ชมรมแพทย์ชนบทได้มีการเผยแพร่บทความระบุว่ายาฟาวิพิราเวียร์นั้นกำลังขาดแคลน พร้อมระบุว่าองค์การเภสัชกรรมควรให้เอกชนช่วยจัดหายาเพื่อให้มียาเพียงพอ ล่าสุดวันนี้ทางเภสัชกรหญิงสิริกุล เมธีวีรังสรรค์ รองผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมได้มีการระบุว่าองค์การเภสัชกรรมได้มีการบริหารจัดการสำรองยาฟาวิพิราเวียร์เพื่อรองรับกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยี่สิบห้า ล้านเม็ด โดยได้มีการกระจายตามการจัดสรรให้กับหน่วยบริการแม่ข่ายตามการจัดสรรของศูนย์บริการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขอย่างต่อเนื่องทุกวันโดยไม่เว้นวันหยุดราชการ โดยหลังจากนั้นหน่วยงานแม่ข่ายจะเป็นการบริหารจัดการและกระจายไปยังหน่วยบริการลูกข่ายในแต่ละพื้นที่ต่อไป ทั้งนี้ได้มีการดำเนินการจัดส่งไปแล้วจำนวน สามล้านเจ็ดแสน เม็ด ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบเอ็ดล้านสามแสน เม็ด กำลังทยอยจัดส่งในพื้นที่ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป รวมถึงสั่งซื้อวัตถุดิบเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับความต้องการที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการจัดหายาโมนูพิราเวียร์จำนวน ห้า ล้านแคปซูล โดยได้มีการส่งให้สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขแล้ว สอง ล้านแคปซูล เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาอีก สาม ล้านแคปซูล อยู่ระหว่างการจัดหา คาดว่าจะสามารถส่งมอบได้ภายในปลายเดือนนี้